มาจ้าวันนี้จะพามากินร้านเมียงรยูนจินซาคาบีข้างในนะค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคนเขาจัดร้านให้ไม่อึดอัดเลยนะแถมยังแสงสวยมากถ้ามาถ่ายรูปอาหารนะทุกคนคือเลิศแล้วราคานะทุกคนแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยและที่สำคัญนะมีโซจูจ้าเราไปกินครั้งแรกเนาะพี่เขาก็จะมาแนะนำให้เราด้วยแหละว่ามีอะไรบ้างเนาะในเซตซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินมากทุกคนมีเนื้อมีอะไรเนาะแต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่ต์เนาะอันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อเพิ่มมีราคาเด็กน้อยด้วยดูเธอหมูนี่คือน่าอีทมากดูดิมีตามที่เขาแนะนำอ่ะโอ้ยมีที่หมักอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยดูเนื้อแดงบ้างอะไรบ้างเนาะดูอือฉ่ำด้วยเรื่องน้ำจิ้มมีทั้งหมดสามอันเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นของทอดนะทุกคนซึ่งของทานเล่นเนี่ยน่ากินมากมีทอบอกกีเนาะไก่ทอดต่างๆใดเอออันนี้เป็นไก่เผ็ดนะคะทุกคนแล้วก็จะมีจับแช่อร่อยมากอันนี้แล้วก็มีเนื้อผัดเนาะอะไรเอ่ยมีช่องพบกด้วยนี่นะคะอือหือฉ่ำไม่ไหวมันเลิศคุณแม่คำแรกคือเลิศนี่ต็อกบอกกีคือนุ่มไม่ไหวและฉันอิ่มไวมากเพราะของมันเลิศเกินนี่นะจ๊ะมาทำน้ำแข็งใส่ให้ดูโชว์ปุ๊บไปหนึ่งราดนมข้นอีกหนึ่งคือคิดถึงตอนเด็กเลยแนะนำให้มากินกันเยอะๆนะทุกคนอร่อยมากเลิศไปละจ้ะ